เรื่องความดับไม่เหลือ เรื่องความดับไม่เหลือนั้นมีวิธีปฏิบัติอยู่เป็นสองชนิดกล่าวคือ ตามปกติ ก็ให้มีความดับไม่เหลือแห่งความรู้สึกยึดถือว่าตัวกูและของกู อยู่เป็นประจำนี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อร่างกายจะต้องแตกดับไปจริงๆ ก็ขอให้มีความคิดปล่อยวางทั้งหมด ปล่อยทั้งร่างกายชีวิตจิตใจ ให้ดับไปเป็นครั้งสุดท้ายไม่มีเชื้ออะไรเหลืออยู่หวังอยู่ สำหรับการเกิดมีตัวเราขึ้นมาอีก ดังนั้น ตามปกติในเวลาชีวิตประจำวันก็ใช้อย่างแรก คือควบคุมความรู้สึก ที่ไม่เป็นตัวกูของกูอยู่เป็นประจำ ครั้นเมื่อถึงคราวจะแตกดับของร่างกาย ก็ใช้อย่างหลัง แม้ในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุไม่ตายทันทีมีความรู้สึกเหลืออยู่บ้างชั่วขณะหน่อยหนึ่งก็ใช้อย่างหลัง แต่ถ้าหากว่าสิ้นชีวิตไปอย่างกระทันหัน ก็หมายความว่าผู้นั้นได้ดับไปแล้วด้วยความรู้สึก อย่างในวิธีแรก เป็นการดับไม่เหลืออยู่ในตัว และเป็นอันว่ามีผลคล้ายกันคือไม่มีความรู้สึกอยากเกิดอยู่ในขณะนั้นนั่นเอง โดยรายละเอียด <coughs> วิธีปฏิบัติอย่างที่หนึ่ง คือปฏิบัติเป็นประจำวันนั้น หมายความว่า ถ้าเรามีเวลาว่างสำหรับทำจิตทำใจเมื่อไรก่อนนอนก็ดีตื่นนอนใหม่ก็ดี ก็ให้สำรวมจิตเป็นสมาธิด้วยการกำหนดลมหายใจหรือจะกำหนดอะไรเป็นอารมณ์ก็แล้วแต่ถนัด กำหนดพอสมควร เพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ บ้าง แล้วจึงพิจารณาเห็นความที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทุกสิ่งไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา แม้แต่สักอย่างเดียว ให้มองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นดับไป เวียนว่ายตายเกิด อยู่เท่านั้นเอง ถ้าไปยึดมั่นที่สิ่งใดเข้าก็จะเป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีและได้ทุกๆสิ่ง ไม่ว่าสิ่งใด การเวียนว่ายตายเกิดนั่นเล่าก็คือการทนทุกข์ทรมานโดยตรง เกิดทุกทีเป็นทุกข์ทุกที เกิดทุกชนิดเป็นทุกข์ทุกชนิดไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ก็เป็นทุกข์ไปตามแบบของการเกิดเป็นอย่างนั้น คือมีความรู้สึกว่าเกิดเป็นแม่ก็ทุกข์อย่างเป็นแม่ รู้สึกว่าเกิดเป็นลูกก็มีความทุกข์อย่างลูก เกิดเป็นคนรวยก็ทุกข์อย่างคนรวยเกิดเป็นคนจนก็ทุกข์อย่างคนจนเกิดเป็นคนดีก็ทุกข์อย่างคนดี เป็นคนชั่วก็มีความทุกข์อย่างคนชั่ว เกิดเป็นคนมีบุญก็เป็นทุกข์ไปตามประสาของคนมีบุญ เกิดเป็นคนมีบาปก็เป็นทุกข์ไปตามประสาคนมีบาป ฉะนั้นสู้ไม่เกิดเป็นอะไรไม่ได้คืออย่าได้เกิดมีความรู้สึกว่าตนเป็นอะไรในฐานะเป็นตัวกูหรือของกูขึ้นมา นี่คือความดับไม่เหลือแห่งตัวกูอยู่เป็นประจำ แต่ที่นี้ สำหรับการเกิดนั่น คำว่าเกิด อย่าได้หมายเพียงแต่การเกิดจากท้องแม่ ที่แท้มันหมายถึงการเกิดของจิตคือของความรู้สึก ที่รู้สึกขึ้นมาคราวหนึ่งหนึ่งว่ากูเป็นอะไร เช่นเป็นแม่เป็นลูกเป็นคนจนเป็นคนมี เป็นคนสวยคนไม่สวยเป็นคนมีบุญคนมีบาปอย่างนี้เป็นต้น ความรู้สึก หมายมั่นเช่นนี้เรียกว่าความยึดถือหรืออุปาทานมีความหมายมั่นว่าตัวกูเป็นอย่างไรของกูเป็นอย่างไร ความรู้สึกตัวกูของกูอย่างที่กล่าวนี้เรียกว่าอุปาทาน มันเกิดมาจากท้องแม่ของมันแม่ของมันคืออวิชชา มันเกิดวันหนึ่งได้ไม่รู้กี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้ง หรือเกิดได้ไม่รู้กี่ร้อยชาตินั่นเองในวันหนึ่ง เกิดทุกคราวเป็นทุกทุกคราว อย่างที่ไม่มีทางจะหลีกเลี่ยง เช่นทุกคราวที่ตาเห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงหรือจมูกได้กลิ่นหรือลิ้นได้รสหรือกายได้สัมผัสทางผิวหนัง หรือจิตมันปรุงเรื่องเก่าๆเป็นความคิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเองก็ตาม ถ้าควบคุมไว้ไม่ดีแล้ว ความรู้สึกที่ว่าเป็นตัวกูหรือเป็นของกูก็จะโผล่หรือเกิดขึ้นมาทันทีและจะต้องเป็นทุกข์ทันทีที่ตัวกูโผล่ขึ้นมา ฉะนั้นจงระวังอย่าเผลอให้ตัวกูโผล่หัวออกมาจากท้องแม่ของมันได้เป็นอันขาด ถ้าเพียงแต่ตาเห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงเป็นต้นแล้วเกิดสติปัญญารู้ว่าควรจัดการอย่างไรทำไปอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นจัดไปอย่างนั้น ถ้าไม่มีเรื่องจะต้องทำอย่างไรนิ่งเสียก็ได้ ถ้าทำอย่างนี้ไม่เป็นไร ขออย่างเดียวแต่อย่าให้ความรู้สึกว่าตัวกู ถูกปรุงขึ้นมาจากตัณหาหรือจากเวทนา อันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ได้เห็นหรือได้ยินเป็นต้น ทำอย่างนี้เรียกว่าตัวกูไม่เกิดคือไม่มีชาติ ไม่มีเกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่ตาย หรือไม่เป็นทุกข์อย่างใดทั้งสิ้น นี่แหละคือข้อ ที่ต้องบอกให้ทราบไว้ว่าการเกิดนั้นไม่ใช่หมายถึงการเกิดจากท้องแม่ทางเนื้อทางหนังโดยตรง แต่มันหมายถึงการเกิดทางจิตใจของตัวกูที่เกิดจากท้องแม่ของมันคืออวิชชาความไม่รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ส่วนการดับไม่เหลือในที่นี้ก็คืออย่าให้ตัวกูชนิดนี้เกิดขึ้นมาได้นั่นเอง และเมื่อแม่ของมันคืออวิชชาก็ฆ่าแม่ของมันเสียด้วยวิชชาหรือปัญญาที่รู้ตามที่เป็นจริง รู้ตามที่เป็นจริงก็คือรู้ว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราหรือของเรา นั่นเอง หรือถ้ากล่าวอีกอย่างหนึ่งก็ว่ามันเกิดได้เพราะเราเผลอสติ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเผลอสติเป็นอันขาด ถ้าหากว่าเป็นคนขี้มักเผลอสติ <coughs> ก็จงแก้ <coughs> ด้วยความเป็นผู้รู้จักอายรู้จักกลัวกันเสียบ้าง โดยมีความรู้สึกอายว่าการที่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มันเป็นคนสารเลวยิ่งกว่าเป็นไพร่เป็นคนขี้ข้าเสียอีกไม่สมควรแก่เราเลย <coughs> ที่ว่ารู้จักกลัวกันเสียบ้างนั่นหมายความว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัวยิ่งไปกว่าความเกิดชนิดนี้แล้ว มันยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็น ยิ่งกว่าอะไรหมด ที่เกิดมาทีไร ก็เป็นอันว่าสูญคนเสียคนไม่มีอะไรเหลือ เมื่อมีความอายและความกลัวอย่างนี้บ่อยๆแล้ว สติก็จะไม่เผลอของมันเอง การปฏิบัติก็จะดีขึ้นตามลำดับจนเป็นผู้ที่มีการดับไม่เหลือ อยู่เป็นประจำทุกค่ำเช้าเข้านอน และทุกค่ำเช้าเข้านอนก็ต้องมีการคิดบัญชีเรื่องการดับไม่เหลือนี่ให้รู้รายรับรายจ่ายไว้เสมอไป ข้อนี้มีอานิสงส์สูงไปกว่าการไหว้พระสวดมนต์หรือทำสมาธิตามธรรมดาเฉยๆ เรื่องเกี่ยวกับความดับไม่เหลือทำนองนี้ไม่เกี่ยวกับการเพ่งหรือหลับตาเห็นสีเห็นดวงหรืออะไรที่แปลกๆเป็นทำนองปาฏิหาริย์หรือศักดิ์สิทธิ์ หากแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาหรือสติสัมปชัญญะโดยตรงเท่านั้น อย่างมากที่สุดที่มันจะสำแดงออก ถ้าก็เป็นเพียง ว่าถ้ามีสติสมบูรณ์จริงๆได้เต็มที่แล้วมันก็จะสำแดงออกมาให้เห็นเป็นความเบากายเบาใจ สบายกายสบายใจอย่างที่บอกไม่ถูกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเท่านั้นเอง แต่อย่าได้ไปนึกถึงเรื่องนี้เป็นอันขาด จะกลายเป็นที่ตั้งของอุปาทานอันใหม่ขึ้นมาอีกว่าเป็นความสุขของกู แล้วมันก็จะดับไม่ลง และมันก็จะเหลืออยู่เรื่อยคือเกิดได้เรื่อยๆไปอีกเดี๋ยวก็จะได้กลุ้มกันใหญ่ไปกว่าเดิม พวกที่ทำวิปัสสนาไม่สำเร็จก็เพราะ คอยจ้องจับเอาความสุขอยู่เรื่อยไปมุ่งนิพพานตามความยึดถือของตนอยู่เรื่อยไปมันก็ดับไม่ลงหรือนิพพานไม่ลง มีตัวกูเกิดขึ้นมาในนิพพานแห่งความยึดมั่นถือมั่นของตนเองเสียเรื่อย เพราะฉะนั้นถ้าจะภาวนากันบ้างก็ต้องภาวนาว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่น แม้แต่สิ่งที่เรียกว่านิพพานนั้น มีพระบาลีว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นดังนี้ สรุปความว่าทุกค่ำเช้าเข้านอน ต้องทำความแจ่มแจ้งเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นให้แจ่มกระจ่างอยู่เสมอจนเคยชินเป็นนิสัย จนถ้าหากว่าเกิดตายไปในเวลาหลับก็ยังมีหวังที่จะไม่เกิดอีกต่อไปอยู่นั่นเอง มีสติปัญญาอยู่เรื่อยอย่าให้อุปาทานว่าตัวกูหรือของกูเกิดขึ้นมาได้เลยในทุกกรณีทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งตื่นและหลับ นี้เรียกว่าเป็นอยู่ด้วยความดับไม่เหลือหรือความไม่มีตัวตน มีแต่ธรรมะอยู่ในจิตที่ว่างจากตัวตนอยู่เสมอไป เรียกว่าตัวตนไม่ได้เกิด และมีแต่การดับไม่เหลืออยู่เพียงนั้น ถ้าเผลอไปก็ตั้งใจทำใหม่เรื่อยไม่มีการท้อถอยหรือเบื่อหน่าย ในการบริหารใจเช่นนี้ ก็เช่นเดียวกับเราบริหารกายอยู่ตลอดเวลานั่นเหมือนกัน ให้ทั้งกายและทั้งใจได้รับการบริหารที่ถูกต้อง คู่กันไปดังนี้ในทุกกรณีที่ทำอยู่ ทุกลมหายใจเข้าออกเป็นอยู่ด้วยปัญญา ไม่มีความผิดพลาดเลย ทีนี้ก็มาถึงวิธีปฏิบัติอย่างที่สองคือในเวลาจวนเจียนจะดับจิต คือตายนั่น อยากจะกล่าวว่ามันง่ายเหมือนตกกระไดแล้วพลอยกระโจน ถ้ามันยากก็มันยากอยู่ตรงที่ไม่กล้าพลอยกระโจนในเมื่อตกกระได มันจึงเจ็บมากเพราะตกลงมาอย่างไม่เป็นท่าเป็นทาง ไหนๆเมื่อร่างกายนี้มันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วจิตหรือเจ้าของบ้านก็พลอยกระโจนตามไปเสียด้วยก็แล้วกัน ให้ปัญญามันกระจ่างแจ้งขึ้นมาในขณะนั้น ว่าไม่มีอะไรที่น่าจะกลับมาเกิดใหม่มาเอาใหม่มาเป็นใหม่ เพื่อเอาเพื่อเป็นเพื่อหวังอะไรอย่างใดต่อไปอีก หยุดเสียทีสิ้นสุดทีปิดฉากสุดท้ายกันเสียที เพราะว่าไปแตะเข้าที่ไหนก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ไม่ว่าไปเกิดเป็นอะไรเข้าที่ไหนหรือได้อะไรที่ไหนมา เมื่อมีความรู้แท้จริง ตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้ จิต ไม่มีที่หวัง ไม่มีที่อยาก ไม่มีที่จอดมันจึงดับไปพร้อมกับกายอย่างไม่มีเชื้อเหลือมาเกิดอีก สำหรับสิ่งที่เรียกว่าเชื้อในที่นี้ก็คือความหวังหรือความอยาก หรือความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเอง จะยกตัวอย่างให้เห็นว่า แม้การตายโดยกระทันหันก็ยังมีทางที่จะดับไม่เหลือได้ สมมติว่าเดินมาไม่รู้ตัวถูกควายขวิดมาจากข้างหลังหรือว่าถูกรถยนต์ทับ หรือว่าถูกตึกพังทับ หรือถูกลอบยิงหรือถูกการระเบิดชนิดไหนก็ตาม ถ้ามีความรู้สึกเหลืออยู่แม้สักวินาทีเดียวก็ตามจงน้อมจิตไปสู่ความดับไม่เหลือ หรือทำความดับไม่เหลือ ให้แจ่มแจ้งขึ้นในใจ เหมือนที่เราเคยฝึกอยู่ทุกค่ำเช้าเข้านอน ขึ้นมาในขณะนั้น แล้วก็ปล่อยให้จิตดับไปก็เป็นการเพียงพอแล้วสำหรับอาการที่เรียกว่าตกกระไดพลอยกระโจน กระโจนไปสู่ความดับไม่มีเชื้อเหลือ ทีนี้ถ้าหากว่าจิตดับไปเสียโดยไม่มีเวลาเหลืออยู่สำหรับให้รู้สึกหรือคิดนึกได้ดังนี้ก็แปลว่า ถือเอาความดับไม่เหลือที่เราพิจารณาและมุ่งหมาย อยู่เป็นประจำตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง เอาความรู้สึกนั้นเป็นพื้นฐานสำหรับร่างกายแตกดับไป ในขณะนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เป็นการดับไม่เหลืออยู่ดีไม่เป็นการเสียท่าเสียทีแต่ประการใด อย่าได้เป็นห่วงเลย ถ้าป่วยด้วยโรคที่เจ็บปวดหรือทรมานมากก็ต้องทำจิตขึ้นเบ่งรับว่าไอ้ยิ่งเจ็บมากปวดมากนี่แหละมันจะได้ดับไม่เหลือเร็วเข้าอีก เพราะฉะนั้นเราขอบใจความเจ็บความปวด เมื่อคิดดังนี้ ปีติในธรรมะก็จะข่มความรู้สึกปวดนั้นไม่ให้ปรากฏหรือปรากฏแต่น้อยที่สุด จนเรามีสติสมบูรณ์อยู่ดังเดิมและเยาะเย้ยความเจ็บปวดได้ ถ้าป่วยด้วยโรคเช่นอัมพาตและต้องดับด้วยโรคนั้นก็ให้ถือว่าตัวเราสิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่ขณะที่โรคนั้นทำให้หมดความรู้สึก ที่เหลือส่วนที่เหลือนอนตาปริบๆอยู่นั้นไม่มีความหมายอะไร ทั้งนี้เพราะว่าจิตของเราได้สมัครน้อมไปเพื่อความดับไม่เหลือ เสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่ก่อนล้มเจ็บเป็นอัมพาต หรือตั้งแต่ความรู้สึกยังดีอยู่ในการเป็นอัมพาต ตลอดเวลาที่มีความรู้สึก ครั้นหมดความรู้สึกแล้วมันก็เลิกกัน แม้ว่าชีวิตยังไม่ดับทันทีมันก็หามีตัวตนอะไรที่เป็นตัวกูหรือของกูที่ไหนไม่ อย่าได้คิดเผื่อให้มากไปด้วยความเขลาของตัวเองเลย เมื่อยังอยู่ดีๆนี่แหละรีบทำความดับไม่เหลือเสียให้สมบูรณ์ด้วยสติปัญญาเถิด มันจะรับประกันไปได้ถึงเมื่อเจ็บ แม้ในกรณีที่เป็นโรคอัมพาตดังกล่าวแล้ว ไม่มีทางที่จะพ่ายแพ้ หรือเสียท่าเสียทีแก่ความเจ็บแม้แต่ประการใดเลย เพราะเราทำลายตัวกู ให้หมดความเกิดเสียแล้วตั้งแต่เมื่อร่างกายยังสบายดีอยู่นั่นเอง สรุปความในที่สุดทั้งสองชนิดว่า จงมีจิตที่มีปัญญาแท้จริง มองเห็นอยู่ว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นแม้แต่สักสิ่งเดียว ในจิตที่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิงชนิดนี้แหละไม่มีตัวกูหรือไม่มีของกู มีแต่ธรรมะที่เป็นความหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเราจะสมมติเรียกธรรมะนี้ว่าพระรัตนตรัยก็ได้มรรคผลนิพพานก็ได้ หรือจะเรียกว่าอะไรอะไรที่เป็นยอดปรารถนาของคนยึดมั่นถือมั่นนั้น ได้ทุกอย่าง แต่เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน ในสิ่งเหล่านี้อยู่นั่นเอง จึงดับไม่เหลือหรือนิพพานได้จริงสมชื่อ นิแปลว่าไม่เหลือพานแปลว่าไปหรือดับ นิพพานแปลว่าดับไม่เหลือ เป็นสิ่งที่มีลักษณะมีความหมายมีการปฏิบัติและมีอานิสงส์อย่างที่กล่าวมาดังนี้แล ข้อความทั้งหมดนี้ยังย่ออยู่มาก แต่ถ้าขยันอ่านและขยันพิจารณาอย่างละเอียดไปทุกๆตัวอักษรทุกๆคำพูดทุกๆประโยคแล้ว ก็คงจะได้ความโดยพิสดารได้ในตัวมันเอง และเพียงพอแก่การเข้าใจในการปฏิบัติ <coughs> ฉะนั้น หวังว่าท่านทั้งหลาย <coughs> คงจะอ่านและฟังอยู่เป็นประจำ โดยไม่ต้องคำนึงว่ากี่เที่ยวหรือกี่จบ จนกว่าจะเป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งด้วยปัญญา และมั่นคงโดยสมาธิ นำมาใช้ได้ทันท่วงทีด้วยสติ สมตามความประสงค์ที่จะเป็นผู้มีความดับไม่เหลือทุกๆประการ